ใครได้5ตัวก่อนดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหยาว5ตัวเลยเหรอ
เฮ้ย อยู่เลยอ่ะ เฮ้ย หางมันพิการ
เหมือนตัวมันตัดออกไป
สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เป็น EP ที่ จะมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยากไปลองตีกบยางคือซาบอลเดี๋ยวจะพาซาบอลไปหัดตีเหยื่อปลอมที่เป็นกบยางซาบอลมันจะพอได้ไหมหรือว่าได้ปลาไหมวันนี้เป็นกบยางตัวใหม่นะครับของอากู channel ทำขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะมีจำหน่ายเดี๋ยว ไปให้คนตกปลาไม่เป็นลอง test ดูว่าเป็นยังไงครั้งแรกกับการใช้เหยื่อปลอมตัวนี้ของซาบอลแล้วก็กบยางอากู channel นี่นะครับวันนี้จะพาซาบอลมาหัดตีกบยางเพราะตอนนี้กูทำเหยื่อปลอมมาตัวหนึ่งว่าเป็นกบยางเดี๋ยวจะมาขายแต่อยากให้คนที่ไม่เคยตกจริงอ่ะมาลองดู
ได้หรือเปล่า
ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าได้นี่ก็คือแบบเฮ้ย
ถ้าได้คือกูก็มือหัดเทพอ่ะ
ใช่แล้วก็กบไอตัวที่กูทำมาก็คือ ใช้ได้ใช่สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะถ้าตกได้นะโหใครตกก็ได้ทีเนี้ย ซาบอลเอาสีอะไรมีให้เลือก2สีตอนนี้มันเป็นตัว demo ทดลองอยู่
สีส้ม สีเหลืองเนี่ย
เหลืองส้มนะมันเป็นตัวทดลองมันจะเป็นเหยื่อตัวเล็กหน่อยเว้ยแบบปลาอะไรก็ถึงปลาตัวเล็กมันก็กัดเข้าไงแล้วก็หลังมันจะนิ่มมาลองดูกันเดี๋ยวมา test กัน ลองตีแถวนี้ดูก่อนก็ได้นะ
ได้นี่ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยมีแค่2ตัวอยู่นะแต่น้องนั่งกินขนมกันเลยจะมาซาบอลเดี๋ยวซาบอลจะเพิ่งทำเรื่องบ้านจบนะครับซื้อบ้าน
บอลปล่อยเนี่ยจากเหยื่อถึงปลายสายอ่ะให้อยู่ประมาณสักศอกหนึ่งถึงจะตีออก
น้องสาว แต่ต้องบอกเทคนิคก่อนตีปลาช่อนต้องตีเลาะฝั่งเลยสมมติปลาช่อนมันจะอยู่ริมฝั่งแล้วก็มีเทคนิคถ้าปลากัดปุ๊บนับ1 2 3แล้วค่อยวัด เดี๋ยวเราทำใหม่ดิ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ shock lead แต่นี่มันต่อแล้วมันงอไงเนี่ยแล้วถ้าเราตีขึ้นฝั่งได้แล้วค่อยลากลงมา
อ๋อ
มันจะเหมือนแบบ สัตว์เพิ่งลงน้ำอ่ะ ตรงนี้ร้อนอ่ะเดี๋ยวเราย้ายไปบ่อในดีกว่า เดี๋ยวเราไป test อีกบ่อหนึ่งอันนี้ได้ข่าวว่าที่บ่อเพิ่งลงปลานิลไปตันหนึ่งเราก็เลยจะมาลองฝีมือกันดิปลาตันหนึ่งเราจะได้สักโลไหม
ถ้าตกผมเช้ายังรอ7 โล8
เฮ้ยตอนเช้าได้ 7-8 โลเราเอาสักโลหนึ่งพอ
ถ้าตกไม่ได้โลเนี่ยไม่ต้องคุยแล้ว ปลากินจัดขนาดเนี้ย
โอ้กดดันกว่าเดิมอีกนะทีนี้
ได้กว่าเดิมอีก
เดี๋ยวรอเซตคันกันตะกี้แบตหมดเฮ้ยระวังเหยียบคันข้างหลัง เฮ้ย ยังไว้อะ
จับนี่จับตรงลูกหมุน
เฮ้ยวันนี้
จับข้างล่างจับข้างล่างตรงนี้ตรงลูกหมุนลูกหมุน
ตรงนี้คือลูกหมุนนี่
ตรงนี้ลูกหมุนใช่
นี่มาแล้วปลานิลตัวแรกอุ้ย ไซส์ดีว่ะ
ดึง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  ดึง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 
แต่มึงใช้สปิวนะเดี๋ยวกูใช้ชิงหลิวใครได้5ตัวก่อนดีกว่า
ได้มาแล้ว เฮ้ยโหมึงจะเอา5ตัวเลยเหรอ
เออ3ตัวพอเดี๋ยวใครได้3ตัวก่อน
เอออุ้ย
ไอตัวนี้นับไหม
นับเอ้ยกู
นับเอาลงพื้นเลยเอาลงพื้นเลย ครับ
ว่าในปลากูใส่ในกระชังนี่ก่อนก็ได้แหละ
ครับผม
หลุดกูหลุด
ที่เชือก
<laughs>
กูหลุดกู
อ้าวอยู่นู่นเหรอครับผมใส่นี่ดีกว่าแข่งกัน ยังตั้งทุนไม่เสร็จเลย บอลได้ตัวนึงแล้วมาอีกแล้วมั้งเนี่ย
กูจะนำแล้วนะกู
เอาละบอลเอาแล้วเลยเอาดิมัดดิ
สองแล้วยังตั้งทุนไม่เสร็จเลย
เว้ย
บอลจับตรงนี้
แพ้ทำอะไรเนี่ยแพ้ออกค่าเบียร์แพ้ออกค่าเบียร์
แค่ครับเบียร์ครับ
โอเค2ตัวแล้ว
กูก็โดนเนี่ยนี่นำไป2ตัวแล้วนะ
นำแล้วนะนำแล้วนะ
ยังตั้งทุนไม่เสร็จเลยอ่ะสปิวไอ้ชิงหลิวอ่ะไม่ตั้งแล้วเอาแล้วไม่มีเวลามาตั้งทุนแล้วครับทุกคน นี่ผมใช้ชิงหลิวนะซาบอลใช้สปิว กำลังตั้งทุนอยู่ซาบอลจัดไป2ตัวแล้วอะ
ใจเย็นลูกเดี๋ยวพ่อได้ตัวหนึ่งน้องเป่าเลยนะ
ปิดปิดปิดเลยอะ
เดี๋ยวไปคันไปคันไปคันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปีดเลย อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเป็นสปิวบอลต้องทำอย่างนี้
โอ้ ครับ
ป๋าบอกให้นะ
โอ้ต่อยแล้วกู
เออเฮ้ย
เนี่ยเราต้องสะบัดให้
อ๋อ
เอ็นอ่ะมันจม
ครับ
พอเอ็นมันจมอ่ะเวลาเราเจอไอ้ลมอ่ะ มันจะไม่พาทุ่นหนี
อืม
เราต้องทำให้เอ็นมันจม อ่ะ
ไปอีกแล้วว่ะซาบอลของมึงอะสปิว ชิงหลิวมันใกล้อะ
เฮ้ยกู
บอลเอาแล้วเอา
อยู่แล้วอ่ะ โอ้เรียบร้อยเลย 3-0 อย่างไว ตั้งทุนก็หมดเวลาแล้วกูอะ บอกแล้ว
น้องกลับมาได้ยัง
ทำช่องตกปลาภาษาอะไรให้แพ้คนเล่นเกม
เออกูเล่นเกมเฉยเนี่ย
มึงเล่นเกมตกปลาบ่อยเลย3ตัวแล้ว
ถามตัวแล้ว
เรียบร้อย ชิงหลิวมันได้ไปได้ไม่ไกลอ่ะเราสรุป แพ้ซาบอลนะครับ
เดี๋ยวกู จะน็อกมึงก่อนเดี๋ยวก่อนมึง
เอาอีกอ่ะ
เอาอีกดิ เราตกได้แล้วได้ใจ
โห 5ไหมล่ะเปลี่ยนเป็น5ไหมล่ะ
ได้หมดอ่ะจริง มาถึงขนาดนี้แล้ว
กูยังมีหวังอยู่มีหวังอยู่ เสียเปรียบเลยอ่ะ
แรงหน่อยอีกครับโอเค
ต่อให้เยอะไปหน่อย
เอาวางไว้เลย
ได้
สปิวเราใช้ชิงหลิวใกล้ๆเนี่ยโอ้โห
แต่ถ้าธรรมดาเราอะเรารู้ว่าปลากินอยู่ฝั่งเนี้ยอย่างเมื่อกี้ที่ปลาอ่อยไว้อะ
ครับ
พยายามอย่าหนีออกไปข้างนอก
อ๋อ
เพราะตอนเนี้ยปลาคืออ่อยไว้ให้มันมารวมคือมันจะมารวมกลุ่มอยู่ฝั่งแต่นี่ก็กินอยู่น่ะ
เฮ้ยกูเอาเยอะว่ะกู
อะไรกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรวะ
ของกูกินนั่นน่ะ
เฮ้ยกินแล้วเอ้ยได้แล้ว
เฮ้ย 1มาแล้วมาแล้ว
ดูคู่ต่อสู้ของเรามันกินแล้วนะ
เฮ้ยไล่มาแล้ว
ถ้าตัวเล็กปล่อยไปเดี๋ยวตัวใหญ่ขังไว้ในกระชัง
ครับ
เอาตัวที่เราจะกินอ่ะ
ครับ
เอาตัวใหญ่ๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
2-1 3-1 เหรอ
3-1
3-1 3-1ครับแต่ต้องรีบแล้วไปตัวนี้ตัวเล็กไปก่อน รีบแล้วรีบแล้วครับรีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว โอ้ยไม่สนใจอะไรแล้ว เฮ้ยไกลๆก็กิน มือสั่นเลยว่ะ
กู สี่ว่ะสี่ว่ะกู ลาลา
โอ้ย 4-1
ตัวนี้ปล่อยนะ
ปิดนี้กัน
อ๋อ
ลากขึ้นมาเลย
ตัวนี้ปล่อยนะหรือว่าเอ้ยใหญ่นี่หว่า
วางพื้นเลย ใหญ่อยู่
ไม่ถึง15 นาที4 ตัวแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ป๊าป๊านี่ไม่เอาไม่
ไม่เอาเหรอลูกไม่เอาตั้งไว้
นี่ครับปลาซาบอลอีกหนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ
เอาไปน้อย ไซส์ใหญ่มีเยอะ
ไซส์ครึ่งโลครึ่งโล14นะ14นะ
กูนำมึงไปไกลมากเลยกู
พอไกลๆว่ามันกินดีกว่าผมไปได้ไกลกว่า
เฮ้ยมันใกล้ๆก็กิน
นั่น ประชันกันตรงนี้เลยท้าทาย
มาชันเลย ให้มันรู้ไปเลยว่าของใครกินอ่ะ
ทุน เอาว่ะตอดเหมือนกันว่ะ อยู่เลยเหรอ อยู่เลยเหรอเรียบร้อย ผมแพ้แล้วครับ3 ตัวก็แพ้ครับ5 ตัวก็แพ้ครับหมุนเปิดไอ้ตรงนั้นอ่ะ
เนี่ย
เปิดนิดนึง
ต้องไตัวที่ห้าครับ
ตัวที่5 แล้วตัวใหญ่ด้วย
กำลัง
คือตอนแรกอ่ะกะจะ บอกมึงว่าจะไป เอาหนูมากินก่อนอะไรก่อน แล้วเดี๋ยวขอตั้งทุนก่อนมันตกเลยอ่ะ
ต้องฝึกอีกเยอะว่ะมึงอะ
<laughs> ไปรับมันมาเองด้วยไปรับมันมาฆ่าตัวเองแท้ๆใช่
ลูกศิษย์ข้าอาจารย์เหรอ
จะมาสอนมาชวนมันมาให้มันหัดตกปลาเรียบร้อย แพ้คือแพ้
เดี๋ยวจะเบิ้ลให้เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องเบิ้ลแล้วกูแพ้แล้วยอมแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับ ผมได้1 ตัวซาบอล5 ตัว
5 ตัวครับ
เนี่ย พอ ไม่ได้แข่งแล้วแพ้แล้ว หย่อนปุ๊บกินปั๊บหย่อนปั๊บกินปุ๊บเลย เฮ้ยอันนี้ตัวเล็กว่ะไม่ถึงฝ่ามือ มันใกล้ๆยิ่งใกล้ยิ่งตัวเล็กว่ะ
ต่อเดี๋ยวกูต่อเดี๋ยว
อะไรวะ
มีเข้ามาได้อาจารย์ไม่เป็นไร
ที่เหลือก็ชิวๆนะ เฮ้ย
พรุ่งนี้ทำให้แต่เช้าพรุ่งนี้ไปแต่เช้า
เดี๋ยวดูนี่เพิ่งลงตะกี้เลย
ได้ครับได้
ไงเล่า เนี่ยพอเลิกแข่งแล้วเป็นเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยใหญ่ว่ะตัวเนี้ย
อุ้ย
ใหญ่
นี่ใหญ่นี่ใหญ่
ปากเบลอเลย
ได้พี่บอกแล้ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อุ้ยตัวมันล่ม
กูยังเอาขึ้นไม่ได้เลยมือเดียว เดี๋ยวปลดให้ เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ขึ้นกันแป๊บเดี๋ยวมันพาเบ็ด ไปไหนตอนไหน
เฮ้ยมันตัวน้อยอ่ะ
ปล่อยเฮ้ย short body
ตัวนี้ตัวสั้น
ป๋าเอาไป ขายได้แล้วเนี่ยป๋า เฮ้ย มีคนซื้อปะเนี่ย เฮ้ย หางมันพิการ
เหมือนตัวมันตัดออกไปอะ
มันเป็น short body นี่ตัวอุ้ยหลุดแล้ว ตัวใหญ่จัดเลยตัวนี้ พอได้ปลาทั้งทีก็ได้ปลาพิการ ลูกหมุนเหรอครับ มีครับอยู่ในกล่องเดี๋ยวเอาให้
กู
เฮ้ย
ลงเมื่อกี้
ยัง ไม่ทำอะไรเลยเอาอีกแล้ว
ใช้ได้เหมือนกันนะตัวเนี้ย
นั่นแหละ
โอ้โห
กำลังโตเลย
มีแต่กิฟอะ ไม่มีลูกหมุนเลย
นี่แหละ
บ่อนี้ปล่อยปลานิลเยอะมาก
เยอะครับตรงไงก็ได้อะ
ใช่ถ้าใครอยากลองตกปลาอยากมานั่งชิล วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันว่างๆตอนเย็นเลิกงานเนี้ยอยู่แถวแถบรังสิตลองเข้ามาเลยที่คลองสี่เส้นโรงเรียนสุขุหลาบนี่แหละตรงเข้ามาเลยตรงข้ามเป็นหมู่บ้านสุภาลัยแล้วก็ข้ามคลองมาเลยบ่อครัวคุณหมิงฟิชชิ่งจริงๆไม่ได้มีแค่ปลานิลนะยี่สกสวายบึกเทโพปลาดุกมีทุกอย่างเลยเดี๋ยวไปเอาจานมากินหนูดีกว่าไม่ไหวแล้วเติมพลังหน่อย ไปตักข้าวมาแล้วเลย
เอ้ยเหรอข้าวเลยเหรอ
เฮ้ย เนี่ยป๋าทำไว้ให้มีเขียนชื่อไว้พร้อมเลย
อากู
อากู ซาบอลก็มีของฝากนะ
มะม่วงมะม่วง ม่วงเบา
นี่ของเทพเจ้าอยู่แล้ว
ของโปรดของโปรดมะม่วง
ผัดหนูนาพาเพลิน โอ้ซาบอลสับละเอียดมาก
เดี๋ยว
ดูดิเป็นผงเลย นี่นะครับเดี๋ยวลองชิมก่อนนะโอ้ลองกินผัดหนูครับ
ยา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 
เคี้ยวแทบไม่โดนกระดูกเพราะมันละเอียดมากเครื่องสมุนไพรอะกระชงกระชาย
กินหน่อย
นี่มาตกปลาที่ยังมีอาหารไว้รออีก หอมนะ คือแบบ เฮ้ย ตอนนี้ตะบอลสนุกกับการตกปลาไปแล้วครับ สนุกกว่าผมอีก เขาแพ้แล้วแย่เลยว่ะ นั่น วิ่งเลยว่ะ นินหรือยี่สก นินเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ผัดหนูอร่อยมาก หนูกดปลาให้ตะบอลอ่ะ
เฮ้ยกู
อ้าวเฮ้ยตัวเดียวกันมั้ยเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ดิ
เฮ้ยแต่ของกูเล็กกว่านี้ว่ะ ของตะกี้กูเล็กกว่านี้ว่ะ แต่หางแบบ short <coughs> body เหมือนกันโอเคมัน short body ปล่อยไปนะ นี่ครับ กว่าจะได้มา ปลาช่อน ต้องรอตกเย็นเลย ให้แดดมันหายร้อนพอแดดหายร้อนปุ๊บปลาขึ้นมาผิวน้ำก็ ขึ้นมากัดกบยางเหมือนเดิมครับ รอทั้งวันจนแดดร่มจริงๆมันถึงจะกัดอะ
ใช่ร้อนๆมันหมกอยู่แล้วพวกเนี้ยมันไม่ออก
มันกัดเหยื่อยู่เลยโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อากู Channel ด้วยนะครับ เที่ยวตกปลาทำอาหาร มั่วบ้านเพื่อน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ